เออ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  กล่าวถึงไอ้ท้าวก็ทริตทก มันชื่อชูชกจอมก็พิขา บ้านมันอยู่ทุนก็นวิท บ้านมันปลูกติดกับกรุงกริงครา เกิดในตระกูลยันยหุดพุชงสืบสันดานพันพงด้านก็พิขา พ่อมันชื่อโตก็ระกะ นางจันทีนี่นะเป็นชื่อของมารดา เขาว่าเกิดปีขานตรงกับวันเสาร์ส่วนเดือนนั้นเราไปตรงกับเดือนห้า เขาเรียกอุตตะสาก็ทะเริกตัวกาลีเบิกย้ายทักษานี่เป็นข้อคิดอย่างหนึ่ง เขาบอกชูชกกับอมิตดานี่เกิดปีเดียวเดือนเดียวกันแต่ต่างวันกันต่างพศกัน ชูชกเกิดวันเสาร์เดือนห้าปีขาน อมิตดาก็เกิดวันอังคารเดือนห้าปีขานฉะนั้นจึงเป็นที่มา คนที่ตายนี่เขาจะไม่เผา วันเสาร์ก็วันอังคาร ตายวันเสาร์ไม่เผาวันอังคารตายวันอังคารไม่เผาวันเสาร์ ฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรเจอกันเขาบอกเลิกมันไม่ดี เขาถือเป็นคติกันมา เดี๋ยวโยมจะว่ามันไม่มีสาระมี เกิดปีขานตรงกับวันเสาร์ส่วนเดือนนั้นเราไปตรงกับเดือนห้า เขาเรียกอุตตะสาก็ทะเลิกตัวกาลีเบิกย้ายทักษา เกิดมาก็แสนจะอับปรีพอรูปร่างกาลีตามก็ตำรา จะมองตรงไหนร้ายกันไปหมดมันลักษณะบุรุษโทษสิบแปดประการมีมา ฟันยืนคางก็ย้วยใบหูยาวเฉยไม่ผิดก็หูหมา ตาลึกไปยังกระหลุมนรกลูกหมาไปเล่นพลัดตกวายก็ชีวา เวลาเดินหรือก็หน้าขันเสียงคอเสือรั่นกรุบกรับทั่วกายา หน้าขันกันซะจริงหนอคดในที่สามคอตามก็ตำรา แขนขาคด คอก็คด แขนขาคดคอก็คดต่ำลงมาก็คด ตรงไหนวะ เอาต่างคนต่างนึกกันแล้วกัน แต่อย่านึกให้เหลือแค่เอวก็แล้วกัน <laughs> ฮะแขนขาคดคอคดขาเอวคด มองตรงไหนร้ายก็ไปหมดก็ลักษณะบุรุษโทษตามก็ตำรา ผมหงิกขยุกขยิกขยอกขย้อยมองดูเหมือนฝอยข้าวโพดกลางนา ขนแข็งยังกะขนเม่นกลิ่นตัวเหมือนอีเห็นเหม็นตลบสรา เนี่ย ไม่เหมือนคน แม่พุงป่องยื่นเป็นกระป๋องมองยังไงก็ไม่เหมาะขัดหูขัดตา มองยังไงมันก็ไม่เหมาะ พุงป่องเป็นกระป๋องขัดหูขัดตา หูใหญ่แต่ฟังอะไรไม่สะดวก หูใหญ่แต่ฟังอะไรไม่สะดวกขี้หูเป็นน้ำหนวกข้างหนึ่งเป็นกะลา ดีว่ากินข้าวแล้วนะเนี่ย ไฝฝีนะขี้แมงวันเพลอะ ขี้ฟันก็เครอะดูไม่เข้าท่า ไฝฝีนะขี้แมงวันเพลอะ ขี้ฟันก็เครอะดูไม่เข้าท่า ถ้าอยากเห็นชูชกกระหนองั้นโยมก็อย่ารอมองมาที่อาตมา ไม่เหมือนหรอกแต่คล้ายๆอ่ะ เกิดมานะก็ได้เจ็ดวันก็เกิดอัศจรรย์ไฟไหม้คูหา พ่อแม่ตายายตายหมดตายหมดโคตรพากันมอกรณา โคตรพ่องตายแง่แก่ โคตรแม่ก็ตายโหงตายห่าตายกันหมดยกโคตรยกเงาพากันตายหมดเราเหลือไอ้เท้าก็ชรา เขาว่าพ่อมันตายเมื่อเดือนหกนี่เขาว่าพ่อมันตายกันเสียเมื่อเดือนหกเขาว่าเป็นไข้หวัดนกก็เลยมรณา เป็นอะไรตายก็ไม่รู้ชัดนะ เป็นอะไรตายก็ไม่รู้ชัดอาจจะเป็นโรคไวรัสรุ่นใหม่อีโบลานะ มันไม่แน่นะ แม่มันตายเมื่อเดือนเจ็ด แม่มันตายก็เมื่อเดือนเจ็ดคงลงไม่ได้เด็ดเด็ดหลวงพ่อเจ้าคุณท่านจะด่า นะเริ่มคิดมากอีกแล้วนะ ฟังเทศอยู่กรุงเทพนี่คิดไปสามงามจังหวัดพิจิตรนู่นนะ <laughs> นะลงได้หักคอไก่ให้โยมคิดเล่นขำๆจะได้ไม่หลับกัน แม่มันตายก็เมื่อเดือนเจ็ด ไปกินแกงเห็ดลมดันตายหา ไม่มีใครเขามาเลี้ยงดูก็ต้องไถไถถูถูรอดตายมา พอโตใหญ่ขึ้นมาหน่อยละหนอก็ยกมืององอขอเขากินเลื่อยมา เที่ยวขอทานตามร้านตามรวงนะถ้าคนไหนเขาห่วงมันก็ไม่เข้าหา มันขอใครก็ไม่ขอเปล่าเรื่องหมอดูหมอเดามันก็เรียนมา ชูชกมันคนฉลาด ชูชกนะมันเป็นคนฉลาดนะเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณลาด บุญมา นะเก่งนะไม่ใช่ง่ายๆอืม จบปริญญาตรีมาจากเม็กซิโกจบปริญญาโทที่อเมริกา ปริญญาตรีจบเม็กซิโกปริญญาโทจบอเมริกา ปริญญาเอกบอกไว้คุณคุณจบจากโรงเรียนวัดประยูรของท่านคุณบุญมา จบไกลๆท่านเจ้าคุณนั่นแหละ มันทายอะไรมันก็ทายได้เออมันทายอะไรมันก็ทายได้ชูชกมันเคยทายว่ายายเป็นเมียตา ทายอะไรมันมันจะรู้มันเคยทายว่าปู่เมื่อก่อนเคยได้ก็ย่า ทายอะไรถูกใจแท้ๆถ้าน้องของแม่ก็เรียกแกว่านา ทายอะไรมันแม่นจริงหนอหากว่าน้องมีพ่อให้เรียกแกก็ว่าอา ทายอะไรมันก็ทายคล่องก็ถ้าคนไหนนั่งมองแสดงว่าไม่มีเงินมา ฮะมีมาเปล่าเนี่ย ฮะถ้าไม่มีมาในชูชกทายแม่นเป๊ะเลยนะ ฮะ นี่ทายอะไรก็ทายคล่องเออทายอะไรมันก็ทายคล่องคนที่ได้แต่นั่งมองแสดงว่าไม่มีเงินมาขอทานไปให้แม่อมิตดา ขอทานไปให้แม่อมิตดาได้เงินตราลายรากมากจริงเอ่ย